สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยน iPhoneX เป็น iPhone 11 Pro กันนะครับ เรามาดูก่อนนี่เป็น body ของ iPhoneX นะครับ นี่นะครับ ก็จะกล้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ iPhoneX กับ XS นั้น body จะเท่ากันนะครับ 5.8 นิ้วนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นเคสของ iPhone X iPhone 11 Pro นะครับ body จะเท่ากันเลย แล้วก็นี่เคสของ iPhoneX นะครับ นี่จะต่างกันที่ช่องกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคสที่จะฟิล์มนะครับที่จะเปลี่ยน iPhoneX เป็น iPhone 11 Pro นะครับ นี่เราซื้อมาจากจีนนะครับ สั่งมาไม่นานนะครับ ก็รอไม่นานประมาณ 3-5 วันเองนะครับ ไม่นานก็ได้แล้ว วันนี้ได้มาก็เลยมาลองให้เพื่อนๆดูนะครับ เปลี่ยน iPhoneX เป็น iPhone 11 Pro นะครับ ดูข้างหลังนะครับ นี่ดูเนียนมาก ช่องต่างๆนะครับ ช่องกล้องนี่ใส่ก็จะเนียนเลย เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาดข้างหลังก่อนนะครับเขาจะมีลายเยอะมาก เขาจะมีสองอันให้นะครับ ก็จะมีวิปนะครับ 1 กับ 2 เป็นเวทเปียกนะครับ แล้วก็ 2 ก็จะเป็นไดนะครับ คือแห้งนั่นเอง เราเปียกเช็ดก่อน นี่พื้นเล็กๆนะครับ เช็ดให้ทั่วเช็ดเปียกเสร็จแล้วนะก็สะอาดขึ้น เราก็จะเอาแห้งที่เขาแถมมาให้นะครับ เช็ดอีกทีเช็ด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 นี่นะครับ เสร็จแล้วมาดูตรงฟิล์มนะครับ ที่เราซื้อมานะครับ ทาบลงไปดู โอ้โห เท่ากันเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นกาวนะครับ ดูว่าแห้งดีหรือยัง แล้วก็เช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูว่าแห้งดีแล้วเราก็ ฉีกตรงนี้นะครับ ข้างหลัง นี่ครับ แล้วก็ด้านในที่เป็นกาว ก็มีตรงนี้ให้นะแล้วก็ฉีก นี่ จับดูมันก็จะเหนียวๆหน่อยนะครับ เหนียวๆก็ฉีกออกเลย แล้วก็จะเหลือ2รูไว้ เหมือน iPhoneX ก็จะมีกล้อง2ตัวนี้นะครับ นี่กล้องบนกล้องล่าง เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ เอาใส่เลยนะครับ ดูให้มันตรงกับกล้องนะครับ ก่อน จะเอาลงสนิท ดีที่มันแบบ เอาออกได้เอาขึ้นได้ นี่ครับเรียบร้อย เสร็จ iPhoneX เป็น iPhone 11 Pro แล้วนะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องแล้วก็เช็คดู ว่ากล้องตรงไหมนะครับ ลองกล้องนะครับ ภาพบุคคล ก็โฟกัสได้นะครับ ภาพบุคคลจะเป็นกล้องข้างล่าง ถ่ายได้นะครับ ภาพทั่วไป วิดีโอ ปกตินะครับ ใสมาก ตามขอบนี้ ขอบนะครับ บนล่างไม่มีขอบดำนะครับเนี่ย ไม่ติดขอบดำก็แสดงว่า กรอบของเลนส์ไม่บังรัศมีของกล้องเลย ไม่บังรัศมีของกล้องนี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อย ทีนี้เรามาลองใส่เคสดูนะครับ นี่เคส 11 Pro นะครับเราก็จะวิธีใส่ก็คือจะเอามุมกล้องใส่ลงไปก่อน แล้วข้างบน นี่ดันเข้าไป เรียบร้อย นี่ครับ 11 Pro 11 Pro ครับ X เป็น 11 Pro